ทดสอบระบบ
นี่คือวันชาติจีนที่เรากลัวกันนะคะ
วันหยุดยาวจีนว่าคนจะแน่นขนาดไหน
ในปักกิ่งนะ
ผลปรากฏว่า
วันชาติจีนแต่ก็วันที่หนึ่ง
ว่าง
เออวันที่หนึ่งตุลาคม
โล่งเชียวค่ะ อาจจะฟีลอารมณ์เหมือนกรุงเทพเวลาวันหยุดยาวอะค่ะ พอหยุดยาวปุ๊บกรุงเทพก็จะเงียบเหงา ประมาณนั้นเลยค่ะ ฟีลเดียวกัน
นี่คือวันชาติจีน
อันนี้ หมายถึงแบบว่าไม่ใช่เป็นที่ท่องเที่ยวหลักๆนะ
วันที่หนึ่งตุลาคม
เอ่อ ถนนหนทางอะไรประมาณเนี้ย
ที่เรากังวลว่าคนจะเยอะ
แต่ว่าที่หลักๆเทียนอันเหมินอะไรเงี้ย
มากๆแต่ก็น่าจะเยอะแค่บางเมืองหรือ
คนก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็เดินทางกันแบบ
เยอะวันอื่นที่ไม่ใช่วันแรก
สบายๆ ชิลๆกันเลยไม่ต้องเบียดเสียดกับใคร
วันนี้เรามากินข้าวกันที่ Sanlitun นะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็มีบุฟเฟ่จักรยานกันแล้ว เราก็ปั่นจักรยานกันฉ่ำๆ ลงมาจากรถไฟฟ้าแล้วก็มาปั่นจักรยานไปไปกัน Sanlitun หนึ่งในหมุดหมายที่เราต้องมาเที่ยว
อันนี้เป็นบะหมี่มันปูเราก็มาตามรีวิวเนาะ จานนี้จานหนึ่งเกือบห้าร้อยอ่ะ <laughs> อ๋อไม่ใช่จานนี้สิ อันนี้ เอ่อ ไม่ถึงห้าร้อย แต่อันเนี้ย อันนี้จานเนี้ย จานที่เห็นอยู่เนี่ย เกือบห้าร้อย
อันนั้นหรือเปล่าเธอที่ว่ามันร้อยหนึ่งอ่ะ
แทบ จะพยายามไม่กินให้หก แต่ก็หกจนได้นะคะ ส่วนนี้เป็นข้าวค่ะ ก็ราคาจำไม่ได้อะ ประมาณ หกสิบ กว่าหยวนมั้งนะคะ ก็ไม่ได้อร่อยเท่าราคาเนาะ อืม <laughs> ตัวนี้แต่ว่าไอเนี้ยไอติมนี้อร่อยมาก เป็นไอติมชาเขียวมัทฉะรสพิสตาชิโออร่อยมาก ส่วนร้านนี้เป็นไง คนต่อเยอะไง เราก็แบบอยากลองชิม แต่ว่าเพื่อนก็บอกแหละว่าร้านนี้อร่อย เธอต้องห้ามพลาด เราก็ไม่พลาดแต่เซ่ไป เธอเห็นอันนั้นสีขาวๆอ่ะ อร่อยมาก ไอ้สีสองอันนั้นอ่ะมันธรรมดานะ แต่สีขาวที่ใส่กล่องไปอ่ะ อร่อยจริงๆ แต่ก็ราคาร้อยกว่าบาทนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่สวนสาธารณะค่ะ นี่ก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็สวนสาธารณะแห่งนี้มีเครื่องเล่นเยอะมาก อันนี้ก็เป็นของเด็กๆเนาะ เออ มันมีทั้งของเด็กทั้งของผู้ใหญ่แหละ ส่วนของผู้ใหญ่เดี๋ยวจะให้ดูอีกคลิปนึง แยก เพราะว่ามันยาวนะคะ อันนี้ให้ดูแบบ เอ่อ เครื่องเล่นของเด็กน้อยไปก่อนนะคะ เห็นแล้วก็คิดถึงลูก เครื่องเล่นเด็กน้อยนะ แต่เห็นที่ไปนอนอยู่ไหม ฉันนี่แหละจ้ะ <laughs> ไปทดสอบระบบเครื่องเล่นเด็กน้อยเช่นเดียวกัน ดูว่าเด็กน้อยจะน่า น่ากลัวสำหรับเด็กน้อยมากเกินไปไหม สรุปก็ได้อยู่ เด็กๆ ปักกิ่งเจอกันจ้ะ กุมภาพันธ์นี้